วันนี้นะครับเรามาติดตามเหรียญชิบะด้วยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้ชิบะเริ่มที่จะไปในสู่ way ของ Metaverse มากขึ้นนะครับ เราก็เรื่องของ NFT เนาะก็ชิบะเรียมันอิ่มแล้วสำหรับการกาวแบบนี้นะครับ กระแสแบบนี้น่าจะอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารของชิบะด้วยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเหรียญอื่นๆเนี่ยหรือเหตุการณ์อื่นๆ ผมจะไปคั่นทีหลังนะครับ ก่อนอื่นท่านใดอยากจะใช้ นะครับ กระดานไหนนะครับที่ให้การ stake เยอะๆเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่ากระดาน OKX นะครับ stake ชิบะเนี่ย 5% นะครับ เพราะว่าสำรวจดูหลายกระดานและอย่าง Bitget ให้ 2.5 นะครับ แล้วก็ตัวของ Binance ก็ให้ 0 จุดกว่าเองนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าให้น้อยมากๆ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์สมัครกระดาน OKX นะครับ ก็สามารถสมัครกระดาน Bitget ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดจะ เล่นสะสมสายเหรียญต้นน้ำนะครับ ผมก็แนะนำเหมือนกัน เอาแหละตอนนี้นะครับ SHIBA INU นะครับ อย่างไชโตชิคุสมะนะ ก็เห็นการปล่อย NFT ที่เชื่อมโยงกับParis Hilton นะครับ คนนี้ก็เป็นคนดังนะ เป็นเซเลบพวกนางแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เป็น ไฮโซด้วย นะครับ ก็เคยมีข่าวกับชิบะเนี่ยมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศจาก Marker Jaspo นะครับ วันที่ 29 กันยายนปี 2023 ซึ่ง Marker Jaspo เนี่ย เป็นคนดูแลและออกแบบดีไซน์ทุกอย่างของโปรเจกต์ของชิบะ ของตัวของ Metaverse ของชิบะนะครับ ดังนั้นเขาก็มีการออกในทีมของ ตัวของ นั่นด้วยนะครับ Paris Hilton นะครับก็จะมีการเชื่อมโยงกันนะก็เราก็มีการตอบอะไรบน Twitter อย่างคุสมะตอบ Michael Jaspo ที่ปรึกษา Metaverse ของชิปนะครับ ได้แชร์ NFT ทีมชิปกับ Collection นะครับต่างๆนะก็ NFT นะ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ที่มีความร่วมมือระหว่าง Paris Hilton นะครับ แล้วก็ Ubisoft แล้วก็ ชาลีคอแฮนนะครับ ก็เป็นการ เหมือนคล้ายๆกับตัวของ NFT นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 15,000 ตัวนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.077 ETH นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น Hilton ก็น่าจะมาช่วยกันตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมีการขาย NFT ต่อมานะครับ Paris Hilton ก็โพสต์บน Twitter ของเธอด้วยนะครับ วันที่ 28 กันยายน ปี 2023 นะครับมาข่าวที่2นะครับเนื่องจากชิบะเนี่ยจะเปิดเรื่องของการ stake ละนะครับอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของราคาแน่นอนนะครับไม่ปีหน้าก็ปีต่อไปเนี่ยแหละนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับและอาจจะทำให้ชิบะเนี่ย สูญหายสัก2ตัวก็ได้นะครับพอในจังหวะที่มันเป็นตลาดกระทิงจริงๆถ้าเกิดอุปทาน มันไปได้นะครับ ตอนนี้ให้ไปเร่งเผาไงเผาไม่ได้หรอกนะครับ พอเม็ดเงินมันมีไม่พอนะครับถ้าเกิดจะเล่นการ stake อ่ะผมว่าพอเป็นไปได้นะครับเขาก็เตรียมแล้วนะครับบนชิบะสวอปนะครับก็จะทำการเดิมพันนะแต่ว่า อย่างที่ ผมเคยกล่าวเรื่องของเหรียญ Altcoin แล้วก็ดานอีกหลายอย่างนะครับในส่วนของ USDC เนี่ยมันติดปัญหาการคดีของ SEC กับ Coinbase อยู่นะครับแล้วก็Krakenด้วยเรื่องของการ ปรับ ไอการ stake เนี่ยให้ได้ดอกสูงๆบนกระดานนะครับก็อาจจะต้องรอนะครับว่า Coinbase เนี่ยจะมีการชนะคดีเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นการปลดล็อกของชิบะด้วยนะ ฉะนั้นก็เริ่มมีการ stake บนชิบะสวอปแล้วนะครับก็น่าสนใจ โอเคครับวันนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งของดาวินชีนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ ประชาสัมพันธ์นะครับในฝั่งของ SHIBA INU ตอนนี้จะมีแบบดังๆอยู่2คนคือลูซี่กับดาวินชีนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้พูดถึงโปรเจกต์นะครับ ว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรนะครับแต่กำลังจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับชิบะเรียมขึ้นมานะครับแล้วดาวินชีก็ได้ออกเตือนเรื่องของ Dogpatch ด้วยนะครับก็เป็นเหรียญอันตรายนะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชิบะนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุมชนเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นทวีตก็ได้นะครับที่ดาวินชีออกมาโพสต์นะครับ ถึงการทำงานอยู่เบื้องหลังว่าโปรเจกต์เนี่ย มันกำลังจะออกมาก็น่าจะเป็นเหรียญทีตนะครับทีตนะครับก็น่าจะเป็นไปได้ซึ่งเป็นเหรียญ stable coin ของชิบะนะครับเรามาดูข่าวของ Dogecoin กับ FLOKI นะครับเขามันมีคนหนึ่งนะครับทำการวิเคราะห์นะครับเรื่องของระหว่างวันที่26ถึงวันที่27กันยายน FLOKI เนี่ยพุ่งขึ้นจาก 1,561 ไปถึง 1,596 นะครับแล้วก็ อาจจะย้อนกลับไปที่ 1,590 นะครับแต่ก็มีการพูดคุยถึงมีมนะครับแสดงผลยอดเยี่ยมในเดือนตุลาก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเม็ดเงินเนี่ยจะเข้ามาทาง Dogecoin ก่อน นะครับดังนั้นเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น FLOKI มากกว่า Baby Doge นะเพราะว่า ในเหรียญกลุ่มนี้มันจะมีเหรียญที่ เป็นเม็ดเงินรองจาก Dogecoin เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เหรียญนะครับ คือ Baby Doge กับ Floki นะครับเขาก็เตรียมแล้วนะครับ อย่าง Crypto Tony นักลงทุนเรื่องของ NFT และคริปโตจากข้อมูลของโทนี่ก็น่าเชื่อถือนะ ว่าราคาของ Dogecoin อาจมีการกระตุ้นให้ Floki มีการปรับตัวขึ้นได้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก Crypto Tony วันที่ 27 ปี 2023 นะ ผมไม่ สแกนราคา Floki แล้วกัน เพราะมันยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับ รอว่า Dogecoin จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดช่วงนี้ก็ ถือเหรียญ Floki ไว้ละกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ให้คุณมีสัก 1 ล้านเหรียญก็พอละ นะครับ เพราะว่า Floki ก็ไปไกลแล้วเผาเยอะแล้วด้วยนะครับ ก็มีไว้สักล้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะใจดี นะครับ หรือว่าชอบมันจริงๆเนี่ย ก็มีไว้สัก10 ล้านนะครับ ก็น่า จะดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ มันถือเหรียญไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญของอีลอนก็มีหลายเหรียญนะครับ ก็ถืออย่างอื่นไว้บ้างด้วยนะครับ ฉะนั้น Floki ก็ประกาศ เรื่องของ เขาเรียกว่า Folktober นะครับ เป็นชื่อ กิจกรรมอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ แต่จะเริ่มต้นในไตรมาสสุดท้ายของปี และอาจจะเป็นสำคัญบางส่วนของ Floki นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจในการอัปเดต Floki ในปี 2023 นะครับ เขาก็บอกว่า Floki เนี่ยดีเกินคาดนะในหลายๆอย่างนะครับ เราก็มองภาพรวมซึ่ง ถ้าเกิดเป็น2ข่าวนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่าเงินเนี่ยจะไหลเข้าไปใน Floki ด้วย นะครับ ก็พูดไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็นการโพสต์นะครับจากทวิตของ Floki เลยวันที่ 22 มิถุนายนปี 2023 นะครับ โอเคครับ เรามาดูฝั่งของ Ethereum ด้วยกันสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่า Ethereum เนี่ยจะ มีการผ่านกองทุนเรื่องของ Ethereum Future ETF นะครับ จากนั้นเมื่อวันที่ 28 กันยายนอย่างบริษัทบริหารสินทรัพย์อย่าง VanEck นะครับ ได้ประกาศความสำคัญที่จะ การเปิดตัวของ VanEck นะครับสำหรับ Ethereum Strategy ETF ตัวนี้หรือ EFUT นะครับ นักลงทุนก็คาดหวังว่าจะได้เห็นหุ้น EFUT เนี่ยจดทะเบียนใน Chicago Board Option Exchange นะครับ หรือ CBOE โดย VanEck เนี่ยก็ยังคงจดทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับเขาก็บทความนี้เขาได้บอกข้อดีข้อเสียของ Ethereum แหละนะครับ ก็ อาจจะเป็นผลเสียในระยะยาวได้นะครับ เพราะว่า กองทุนนี้ก็จะได้เล่นในฝั่งฟิวเจอร์ อาจจะแค่คึกคืนแค่ช่วงระยะเวลา แค่สัปดาห์แรกนะครับ ที่มีการผ่านตรงนี้นะครับ หรือว่าไอกองทุนนี้ผ่านเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Ethereum อ่ะมันจะมีเรื่องของการอัปเกรดอีก ผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ เขาบอกว่าน่าจะเดือนตุลานี้ ถ้าไปไม่ได้นะครับ ก็อาจจะไปนู่นเลย นะครับ คือ มีนากุมภามีนานู่นนะครับ ก็ ติดตามกันนะ มาในส่วนของ polygon ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ Google Cloud ก็ ประกาศความร่วมมือกับ polygon นะครับ ในฐานะผู้ตรวจสอบในวันที่ 29 กันยายนนะครับ อันนี้มีข่าวกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วแล้วล่ะ นะครับ ว่า polygon เนี่ยจะจับมือกับ Google Cloud เพราะว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปพัฒนาตัวของบล็อกเชน นะครับ ก็เสียดายว่า polygon โดนเป็น Security ไปก่อนเนาะ ไม่งั้นราคาเหรียญจะมาแรงมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละนะครับ ว่าอย่างน้อย polygon ก็ยังอยู่ทางอเมริกาอยู่ นะครับ partner ใหญ่ๆก็จับมือกับ polygon นะครับ เพราะ polygon เนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ ZK Rollup ได้น่าจะดีที่สุดนะครับ เครือข่ายใหญ่ที่สุด นะครับ น่าจะใหญ่กว่า OP นะครับ ในเรื่องของโปรเจกต์นะ แต่เรื่องของ Market Cap เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับ เนาะก็จับมือกับ Google Cloud นะครับ ก็เตรียมตัวแหละนะครับ ที่จะ พัฒนาร่วมกันก็คล้ายๆกับตัวของ แจ็คหม่านะครับ หรืออาลีบาบาที่จับมือกับ ทาง ตัวของเหรียญ อย่างฟินิกซ์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเหรียญอย่าง ไอ คอมโบ นะก็คล้ายๆกันนะครับ เข้าไปพัฒนาตัวบล็อกเชนของ Cloud กับ Tencent นะครับ อันนั้นฝั่งจีน อันนี้ฝั่งของอเมริกาก็จะเป็น polygon นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ข่าววันนี้ของทางฝั่งของชิบะก็ไม่น่ายาวอะไรนะครับ ก็ฝากเอาไว้อยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ SHIBA INU นะครับ รวมถึง ผมจะส่งลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านใดอยากจะฝากเหรียญมีมก็สามารถโดยเฉพาะชิบะก็สามารถใช้กระดาน OKX ได้นะครับ ผมก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปในการสมัครเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการ ฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ 50,000 USDT ถึง 200,000 USDT เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับ